ส่วนต้นน้ำมันหมุนพี่น้อง มันเน่า สบายดียามเช้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน สบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะ หัวเน่ามันเอ้า ออกมานอกมันมาอยู่อยู่สีนกันเนี่ยนะเลือกกระโยชน์นั่นแหละเนาะ ตัวย่างก็กินนั่นแหละอ่าฮะ มีย่างบ่ <laughs> ตัวย่างก็กินตัวได้บ่ย่างก็โยดถิ่มโลด สีมันก่อน เอาลงให้มาตัวนี้ ปิ้งเหลืองๆหอมๆพี่น้อง กินกับแจ่วแมงดายามเช้าๆ ว่าปิ้งสี่โตบ่เหลือแต่สามโต ตื่นแล้ว
สบายดีป่าลุง
ตื่นแล้วพอ อย่าไปกันน้องให้มันย่างมาเองบ่ห้ามนั่งถูบเซยอยู่
จะดิ้งหน่อยอะ ดิ้งหน่อยอะจะดิ้งหน่อยอะ ใจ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  ว้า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  ว้าว้า ลัดโลดหัว โอ้ว่าตาปูนโลด
สิบ ไว้
ไปถูบรถให้มันย่างมาเองมันสิย่างมาอยู่บ่
นี่
ใจเอ้ยมาเฮ็ดเด้อตัวจะซอยไว้เมื่อคืนน่ะสิเฮ็ดหยังกะ <laughs> ไปยืนจ้าจ้าจ้าอยู่ผู้เดียว เจ
ซื้อสิ่งเกิดมาให้น้อง เจ็บตีนมาจัก
เอาละ คือพูดดู เราเจ็บติดแล้วงานบาดแล้วงานน่ะ
บ่ไปบ่มานั่งซ้ำบาด อ้าวล่ม อย่าอุ้มมานะเฮ้ยโอ้ย งามใครละบ่มาน่ะ คุณแม่เบิ่งกลัวมันเป็นวิญญาณแหละฮะ
เอามาช่วยคือเลี้ยงมัน
ก็เลี้ยงมันแล้วเนาะ อยู่กับมันป้าป้าเจ้าน้องสิมายุ่มมันไหนมันไป
จ้า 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 เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองไปในกองมีหอยปูปลา
ค่ะ
จิงโจ้กระโดดดึงดึงเนื้อกระเป๋าหน้าท้องตึงเพราะมีลูกเลย ลูกจิงโจ้ตัวโตโอ้แม่อุ้มไม่ไหว
ข้างแต่ละ
ลูกจงออกไป แล้วกระโดดดึงดึงนะดึงดึงจับปูดำขยำปูนาจับปูม้า
พอแล้วก็แล้วไง เจ็บตีนอ่ะเอาตัวพูดน่ะ
จับปูแก โอ้
เฮ้ปล่อยขึ้นปูนนะลูก
ว่าเนี่ย
เห็นอ้ายลมใส่อ้ายเลย เอาไปก่อน อื้ออยู่
กินเลยกินเลย
บ่อื้อ บ่อื้อ บ่อื้อจ้ะ
พี่มาพี่
โอ้ ปลากัน น้องกระน้องกระน้อง ดูสู
เอาออกดูมือจ้ะนะ เอาเห็นไหม
เอ
โอ้โหมันเจ็บตีน
โอ้โห
เอาลูกมา ยังมะ เราเจ็บตีนบ่ เอาขึ้น
ไปบ่ได้เด้มันเจ็บดี
โอ้ย มาหน่อยชิงๆ
อ่าว้าวอ่ะ
โอ้ย เวียกพยาพามแต่ละมื้อพี่น้อง
อ่ะยังไปซักยาอีกแล้วแหละมันยังห้องมันละเมื่อยเลย
หมายคือสิมีแต่เมื่อยแท้
ตายปีนี้บ่จัก
ที่เธอไม่เป็นไรหรอกนะ กลับไปติ โอ้ย ไปยัง นี่ไปน้ำพอกับยังลูกยัง บ่เจ็บดอกยางขึ้นไปเออ ไป
หำไปให้เอา น้ำมาให้แม่กินเนี่ยนะหำ
มึงเช็ดมึงเช็ดอีเรื่องที่ไปกินมึงน่ะอย่าเฮ็ดกับมัน
สิเอาจังไดกูขึ้นหัวกูขึ้นดังไง
ขึ้นด้วยค่ะ
ขึ้นมันเป็นหยัง
ขึ้นก็ได้ด้านหน้า
แม่ เงิงพี่น้อง แม่เงิงกับสวน
โอ้ยโขกเสียมือมา
พูด
หญ้ากับพ่อเนี่ย
โหแล้วจมแล้วได้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พุดสวน
แม่นี่บ้า
หญ้ากับพ่อหญ้า
อืม
ลุง แม่
บ่แล้วไม่นี่น้อยถ้ากกขทินหั่นน่ะ
เออฮักเอาก็ได้
สิเอามาเฮ็ดหยังอะน่ะ ป้ามันสิต่อยพี่ช้างลงได้พุ
ป้าหังโด
อุ้ยเขาอยากได้โน
มันเลยมีลูกมันเด้อ
มันห่างสิต่อย
นี่
มันห่างไปแล้วนะนี่หน้าห่างหนึ่งเลย
มีกับป้าหาเอามามาต่อยอีก
ตอนหนาวยาเนาะแม่เนาะ
พอไปถิ่มผีอยู่มื้อนี่ ยายแปรบ่ได้มาบ่ ยังบ่ทันเฮ็ดงานบ่ พ่อกับลูกเพิ่นทูเฮือนพี่น้อง พอกันยองแยงยองแยงอยู่ ตื่นสวยกับแบบสิเลยเนาะ ก็ได้ทูเฮือน ฮะ สวย รู้เลยตีนจะนะเฮ้ย ตามปื้อ เสียงประกาศพี่น้องเอ้ยยาพ่อเสียชีวิต เสียได้หลายวันเลยแหละ เนี่ยพี่น้องบ้านตรงขามเฮานี่แหละ มื้อแรกก็เขาเจ้าปลงศพน่ะก็เฮ้ย วันพฤหัสใช่บ่ ปลงศพยาพ่อน่ะ นี่แม่เคี้ยวเว้าอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ แม่เคี้ยวเพิ่นสิไปเฮ็ดโรงทานน้ำ โรงทานน้ำดื่มเปล่าๆนั่นแหละพี่น้องใส่ถังน้ำแข็งเพราะมันร้อนเนาะเขาเจ้าสิวางเพลิงกลางเว็น อันป้องโอ้มันอยู่น้ำข่อยนี่นะ ป้องซบเนี่ยพอนะมือได้ก็แม่ ถามดูหามถามอีแม่ดูค่ะ ป้องซบเนี่ยพอว่าสิ รถขายที่นอน พู้นแหละพี่น้องมาตั้งแต่บ่อนเฮาไปซื้ออันน่ะพู้นแหละ บ่อนเฮาซื้อกับพุ้ยกับยายเงิงพู้นล่ะพี่น้อง บ่ บ่ แม่นอีหลีพี่น้อง มาแต่บ้านพู้นแหละ บ่ แล้วทุบดินพี่น้องทุกเช้าทุกเช้าทุกแลง แต่เบิ่งเด้อต่อไปสิบ่เห็นก้อนดินใหญ่
ไปไปฮะ
เมนูนี้มาอีกแล้วพี่น้อง
ก่อนนอก
เมนูตายบ่หลาบลับจ้ำปลาอีกแล้ว
อยู่ไหน เอาเข้ามากเลย
เด้นะถ้วยปิ้งปลานะในลังนะ
ไป
ถ้วยปิ้งปลาเอาไปป้อนน้องเอาไปให้พ่อใหญ่ป้อนน้อง
ไป โอ้โหยังอยาก
บ่ได้ยินเลย
พ่อมานั่งมานั่ง มานั่งมานั่งน้องเด้อ
โอ้ยหนังหูเอ้ย
โอ้
ให้สิกินปลา
มากินแล้วเอาเข้ามา
ปดเอาติ๊บขาวนะไป
เอาไปกินน้ำนอง
มึงเข้ามา
มาส่ง
ใส่ลายเด้อ
ที่เขาที่เขอเด้
นี่น่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
บ่ให้ป้อนลูก
ป้อนชิ้นชั้นมันนะมันบ่มีก้างดอกปลานิ่นนะ มันหมักก็ได้ชิ้นปลา
ได้กับผม
เอาออกมามั้ง คือเขาลงผักมา
อัดเป็นลูกโจเอาอัดเป็นน้ำลมสิพัดอยู่เขา
กินแล้วเข้าบ้านนี่ดานะ มันอยากเข้าบ้านกินนะ
บ้านใช่
มันใหญ่ขนาด
เขาไปยัง
เอ้า เอาไปยังกันนะ
เออลืม
เอามึงก็ได้
บุป้าไปโดนด้วยนะ ยำนั่นนะยำนี่อยู่
ไปเอาหากิน
บักนาวเป็นกระซ้ำ
มันมีน้ำเลย
ขันกามันจะน้ำโดด
อ้า
ขี้มูกออกว่ะ
อืมเป็นวัดอีกแล้ว
เอียผ้าอ้อมมาให้พ่อนะลูก
นี่เด้
เอาเกลือมา
เช็ดให้ละเช็ดให้ร้านหน่อยติ
พกเกลือ
ขี้มูกนะ แป้งนัวใส่เยอะ
เอา ไม่ได้
ใส่ละลาย มันจะเค็ม
อืม
เมนูจ้ำปลาพี่น้อง รอชมตอนกินเด้อจ้าสำบายดีเด้อจ้าเด้
สบายดีพี่น้อง
อ